ครับวันนี้มีเด็กคนหนึ่งมาจากบุรีรัมย์เนาะ จะมาทำทรงตั๊กแตนครับ ทรงตั๊กแตนเขาจะเอาไปเล่นงานกระทงลอยกระทงผมจะทำให้ดูนะครับ ทรงตั๊กแตนนี่ผมก็จะตัดให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ทรงตั๊กแตนมันจะหัวรูปหัวตั๊กแตนมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ทรงตั๊กแตนยงโย่นะครับนี่ รูปนี่ นี่ครับทรงตั๊กแตนนี่คือตาตั๊กแตน นี่ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับ แล้วเราก็ทำให้มันกลมๆ ทรงตั๊กแตนนี้ซึ่งผมคิดออกมาว่ายามนี้เป็นยามตั๊กแตน หรือว่า ตัดคล้ายๆกับเหรียญดิจิตอลนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่เราทำมาแปลงร่างให้เป็นทรงตั๊กแตนอันนี้คือตาตั๊กแตน อันนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่งครับ ดูข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตาตั๊กแตนครับเนี่ย คนที่มาตัดนี่มาจากบุรีรัมย์มาจากเขมรนู่นครับแต่ว่า เราไม่บอกเลยครับ ครับทรงนี้เขาเรียกทรงตั๊กแตนครับ ทรงตั๊กแตน ผมก็ทำให้ดูอยู่ครับเพราะว่าทรงนี้เขาจะไปแสดงงานลอยกระทง ทรงตั๊กแตนนะครับเนี่ย
เวลาของพ่ออยู่โปรด
นี่ครับ ทรงตั๊กแตนครับ อันนี้เขาเรียกทรงตั๊กแตน
skinhead ได้ไหมลอง skin เอา
อันนี้คือด้านหลังตั๊กแตนนะครับมีหางมันตั๊กแตนมันยังไม่ทันโต
เพชรเบอร์30อะลองสกรีน หน้าที่ยาว หน้าจะให้
นี่ครับ
skinhead ได้
ทรงตั๊กแตนเดี๋ยวนั่งตรงๆนะครับเดี๋ยวตาตัดให้ครับ ทรงตั๊กแตน
ทีนี้เดี๋ยวไอ้เรื่องค่าตัดค่าอะไรค่อยว่ากันทีหลัง
นี่ตัวมันครับตอนนี้มันเป็นดักแด้อยู่ ครับนี่หางมัน ตัวตั๊กแตนมันจะลายลายลายอย่างนี้ครับ
อืม
นี่ครับผมให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ย ชาวเน็ตต้องการได้เลยนะครับคนนี้มาจากบุรีรัมย์เขมร
ที่นี่
ครับอันนี้ตั๊กแตนต้องทำข้างหน้าอย่างนี้ด้วย ทรงตั๊กแตนตั๊กโตงอะครับเนี่ย
เขาขอ
หน้ามันจะเป็นอย่างนี้ ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับนี่ทรงตั๊กแตนครับเสร็จแล้วครับนี่ดูพ่อเขาก็มาตัดเหมือนกันครับนี่พ่อเขานำลูกเขามาเขาจะไปแสดงเหมือนกันครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้วนด้วยนะครับคนนี้ชื่ออะไรนะครับ
คิมครับ
กิม
คิม
คิม ครับเขาชื่อคิมขอบคุณครับสวัสดีครับ